วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะครับ หมอจะเล่าให้ฟังเรื่องมะเร็งแพร่กระจายสมอง อันนี้เป็นแผนการรักษาการฉายรังสีทั้งสมองนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีมะเร็งหลายเม็ด นะครับ สีเขียว ที่เห็นเนี่ยก็คือรังสีที่เราฉายให้กับผู้ป่วยนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่ามันครอบคลุมสมองทั้งหมด ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เราจะเห็นว่า เวลาที่เราทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย ปกติเราจะฉีดสารทึบรังสีนะครับ เพื่อทำให้เห็นก้อนมะเร็งเนี่ยชัดขึ้น ตอนนี้เป็นภาพ CT สแกนซึ่งฉีดสารทึบรังสีนะครับ จะเห็นว่า มันดูก้อนได้ค่อนข้างยากมากเลย นะครับ เราดูแล้วสมองมันก็ยังดูดีอยู่ มีสมองบวมๆอยู่นิดหน่อยทางด้านนี้นะครับ เวลาที่เราสงสัยมะเร็งแพร่กระจายสมองเนี่ย ภาพที่ดีที่สุดในการที่จะดูมะเร็งแพร่กระจายสมองคือภาพ MRI นะครับ นี่คือภาพ MRI ของผู้ป่วยรายนี้นะครับ นะตรงนี้เจอละ1ก้อนนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับภาพ CT สแกนนะครับ เนี่ย CT เนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย นะครับ เนี่ยอันนี้ฉีดสารทึบรังสีนะครับ นี่ MRI เห็นไหมก้อนนี้ก้อนเล็กๆ จิ๋วๆเนี่ยครับ มองแทบไม่เห็นเลย นะครับ จากการทำ CT สแกน เพราะฉะนั้นเวลาบางที่เนี่ยเขาสงสัยบอกว่าเอ้ยคนไข้ปวดหัวนะ สงสัยว่ามะเร็งแพร่กระจายสมองเนี่ย อย่างเงี้ยก้อนเล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่ถึงเซนหนึ่งเนี่ย มาดูตรงนี้ เป็นไงฮะ โอ้มองยากมากเลยนะครับ แทบจะปกตินะครับ เพราะฉะนั้น MRI เป็นภาพทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในการวินิจฉัย ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบกับตรงนี้มันก็มีสมองบวมอยู่นิดหน่อย ถ้าดูไม่สังเกตจริงๆแล้วมันมองยากมากนะครับ นี่เป็นประโยชน์ของ MRI นี่ก็มีอีกก้อนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อีกก้อนหนึ่งแล้วก็มีสมองบวมนะครับ เราไล่ลงไปข้างล่าง นะครับ คนนี้มีหลายก้อนเลย นะครับ แถวๆนี้ก็น่าสงสัย นะครับ แล้วก็ ลงไปข้างล่างก็มีตรงนี้ก้อนหนึ่ง ถ้าเราไปดูภาพ CT เป็นไงฮะ ก็เห็นนะแต่มันเล็กจิ๋วเดียวมองยากมาก MRI มันมีคอนทราสต์ที่ดีกว่านะครับ เช่นเดียวกับก้อนนี้นะครับ ที่สมองส่วนท้าย เห็นไหมฮะ ถ้าใน CT นี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ วันนี้ก็แค่อยากจะบอกว่า เวลาที่เจอมะเร็งแพร่กระจายสมองแล้วเราสงสัยเนี่ย MRI เป็น ภาพทางการแพทย์ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้ามีจำนวนก้อนมากมายหลายก้อนแบบคนไข้รายนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะฉาย ทั้งสมองนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ พอฉายไปสักประมาณเดือนหนึ่งอาการพวกก้อนพวกนี้มันก็จะยุบลง อาการผู้ป่วยก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปเต็มเรื่องมะเร็งแพร่กระจายสมองก็เดี๋ยวหมอจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับ สั้นๆมากเลยครับวันนี้ สวัสดีครับ